เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมากแต่ขณะเดียวกันจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีมากกว่าล้านคนต่อปีส่งผลให้เกิดปัญหาปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นตามตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ขยายตัวอย่างต่อทุกปีโดยภูมิประเทศที่เป็นเกาะมีน้ำทะเลล้อมรอบเป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างปัญหาการจัดการขยะในแต่ละวัน ซึ่งที่ผ่านมาการจัดการขยะบนเกาะสมุยได้สร้างเตาเผาขยะขึ้นเพื่อจัดการปัญหาแต่เมื่อปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นรวมถึงมีการใช้งานเตาเผาขยะมานานนับสิบปีโดยไม่มีวันหยุดพักทำให้เตาเผาขยะบนเกาะสมุยชำรุดเสียหายจนไม่สามารถทำงานได้ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงที่เตาเผาขยะยังใช้งานได้เกาะสมุยมีปริมาณขยะเพียงวันละสามสิบตันแต่ระยะหลังแปดปีที่ผ่านมาหลังจากที่เตาเผาขยะเกิดชำรุดปริมาณขยะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตันต่อวันซึ่งเทศบาลนครเกาะสมุยได้แก้ปัญหาชั่วคราวด้วยการฝังกลบแทนการเผาจนทำให้ทุกวันนี้มีปริมาณขยะที่ถูกฝังกลบไปแล้วกว่า สองแสน ตันและยังคงมีปริมาณขยะที่จะต้องกำจัดในแต่ละวันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตันจนทำให้เกิดกองขยะขนาดใหญ่จำนวนมากซึ่งทำให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับกองขยะเหล่านี้ โดยนายรามเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยเปิดเผยว่าปัจจุบันเทศบาลนครเกาะสมุยมีการแก้ปัญหาขยะเฉพาะหน้าโดยร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าจ้างบริษัทกำจัดขยะเพิ่มอีกหนึ่งบริษัทให้เข้ามาคัดแยกขยะก่อนจะนำไปฝังกลบให้ถูกสุขลักษณะส่วนบริษัทที่ทำงานอยู่ก่อนแล้วก็ต้องเร่งรัดให้การจัดการขยะที่เก็บมาก่อนหน้านี้ให้เสร็จโดยเร็วส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาบนเกาะสมุยในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการนำขยะออกไปกำจัดที่นอกเกาะหรือให้บริษัทกำจัดขยะมาลงทุนโดยการแปลสภาพขยะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือภาครัฐจะจัดสรรงบประมาณให้ก่อสร้างเตาเผาขยะแห่งใหม่นั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการ
ตรงนี้ตรงนี้เราคิดว่า ถ้าเราให้สัมปทานกับผู้รับจ้าง ในอนาคตเนี่ยเพราะปัญหาขยะ ที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยต้องถามว่าเรามีเดี๋ยวนี้ต้องถามตั้งคำถามว่า ขยะมันพอไหมเมื่อก่อนกำหนดอย่างน้อยๆต้องสามร้อยตันแต่เรามีไม่ถึงแต่เทคโนโลยีสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าร้อยตันก็มีแล้วร้อยร้อยห้าสิบตันอะไรแบบนี้ ทีนี้ต้อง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 มา อยู่ที่ตรงจุดคุ้มทุนของการลงทุนว่าผู้ผู้ลงทุนนี่มันจะได้จะได้ จะได้ เม็ดเงิน เท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่
อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาปริมาณขยะที่ได้ผลที่สุดยังคงต้องเริ่มที่ประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่เกาะสมุยที่จะร่วมกันลดปริมาณขยะและคัดแยกขยะต้นทางเพื่อให้ปริมาณขยะที่เข้าสู่ระบบการจัดเก็บของเทศบาลนครเกาะสมุยลดลงซึ่งจะทำให้ปัญหาขยะดังกล่าวได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ทีมข่าวจริงสปริงนิวรายงาน
เป็นปัญหาของทุก